โอ้โห สุดท้ายไม่รอดนะครับ โดนอีกแล้วสำหรับม้าลายยูเวนตุสนะ ตอนนี้ครับยูเวนตุสครับถูกหักอีก10คะแนนครับฐานตกแต่งบัญชีนะครับมาตามกันหน่อยนะ ทางด้านของศาลอุทธรณ์กลางที่อิตาลีครับประกาศลงโทษตัดแต้มม้าลายยูเวนตุสออกไปอีก10คะแนนครับหลังจากการสอบสวนครั้งใหม่เกี่ยวกับการปลอมแปลงตัวเลขซื้อขายนักเตะที่สูงเกินจริงในอดีตนะครับ ก่อนหน้านี้ครับยูเวนตุสเนี่ยถูกหักไป15คะแนนนะครับหลังมีการสอบสวนเรื่องความผิดปกติเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะของพวกเขาในช่วงระหว่างปี 2019 ถึง 2021 และปลอมแปลงตัวเลขรายรับนะครับจากการขายนักเตะจำนวน 60 ล้านยูโรเพื่อให้ตัวเลขในบัญชีไม่ติดลบแต่ว่ายังไงก็ตามครับศาลกีฬาสูงสุดของอิตาลีเนี่ยรับคำอุทธรณ์ของพวกเขาในเดือนเมษายนทำให้โทษตัดแต้มถูกระงับไว้ชั่วคราวครับและสั่งให้มีการพิจารณาคดีอีกครั้งหนึ่ง ล่าสุดไม่ต้องรอช้ามีการยืนยันแล้วว่ายูเวนตุสถูกลงโทษตัดแต้มอีก10แต้มนะครับก่อนเกมเยือนเอมโปลีครับซึ่งบทลงโทษนี้ทำให้ยูเวนตุสครับหล่นไปอยู่อันดับ7ในซีเรียอิตาลีไปเป็นที่เรียบร้อย ต้องบอกว่าเบียงโคเนรี่อย่างยูเวนตุสครับหลุดพื้นที่ไปเล่น UCL ในฤดูกาลหน้าและกลายเป็นลาซิโออินเตอร์มิลานแล้วก็เอซีมิลานที่อันดับเนี่ยขยับขึ้นมานะครับตอนนี้ความหวังในการจบ top four ของยูเวนตุสเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นถ้วยบิ๊กเอียในฤดูกาลหน้าเนี่ยมันเลือนลางลงไปทุกทีโอ้โหก็ต้องมาตามยาวๆครับตอนนี้หลุดพื้นที่ UCL ว่าจังสั้นนะครับ ถูกหัก10คะแนนครับสำหรับยูเวนตุสนะครับไม่จบไม่สิ้นนะคดีไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย